สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไบค์คลับช่องที่นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับอาวุธยุทโธปกรณ์ รถถังและเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วทุกมุมโลก หากคุณชื่นชอบการติดตามความเคลื่อนไหวล่าสุดของประเทศต่างๆ ในด้านการป้องกันประเทศอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะพาคุณไปรู้จักกับอาวุธทันสมัยแบบเจาะลึก วันนี้เราจะพาทุกคนไปที่ประเทศนอร์เวย์ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้เปิดตัวรถถังรุ่นใหม่ที่ชื่อว่า Leopard สอง เอ แปด เอ็น โอ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นปรับปรุงเฉพาะสำหรับกองทัพนอร์เวย์ โดยเป็นการพัฒนาร่วมกับบริษัทเรนเมทออลจากเยอรมนีและนำมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและยุทธศาสตร์ของนอร์เวย์โดยเฉพาะ Leopard สอง เอ แปด เอ็น โอ ถือว่าเป็นหนึ่งในรถถังที่ทันสมัยที่สุดในยุโรปตอนนี้ โดยโครงสร้างของรถได้รับการปรับเกราะให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น มีการเสริมเกราะปฏิกิริยาแบบใหม่ที่สามารถป้องกันกระสุนเจาะเกราะชนิดคิเนติกและหัวรบแบบตันเดมได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบป้องกันแบบ Active Protection System ที่สามารถตรวจจับและทำลายจรวดหรือกระสุนที่ยิงเข้ามาได้ก่อนที่จะโดนตัวรถ อาวุธหลักของ Leopard สอง เอ แปด เอ็น โอ ยังคงเป็นปืนใหญ่ smoothbore ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรที่สามารถยิงกระสุนแบบเจาะเกราะ หรือกระสุนระเบิดแรงสูงได้อย่างหลากหลาย และมีการติดตั้งระบบควบคุมการยิงด้วยคอมพิวเตอร์อัจฉริยะ ที่สามารถคำนวณระยะความเร็วและทิศทางของเป้าหมายได้แม่นยำแบบเรียลไทม์ ในด้านอาวุธรองรถถังรุ่นนี้มีปืนกลร่วมแกนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร แบบควบคุมระยะไกลผ่านระบบ Remote Weapon Station ซึ่งช่วยให้ลูกเรือสามารถต่อสู้ได้โดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตเปิดฝารถ ระบบขับเคลื่อนของ Leopard สอง เอ แปด เอ็น โอ ใช้เครื่องยนต์ดีเซล เอ็ม ที ยู เอ็ม บี แปดร้อยเจ็ดสิบสาม เค เอ ห้าร้อยหนึ่ง ให้กำลังถึง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าสามารถทำความเร็วสูงสุดประมาณ หกสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตรต่อเชื้อเพลิงหนึ่งถัง ระบบช่วงล่างได้รับการปรับให้รองรับน้ำหนักเกราะที่มากขึ้นโดยไม่ลดความคล่องตัวในการเคลื่อนที่บนพื้นดินแบบต่างๆ รถถังรุ่นนี้ยังมีระบบเซ็นเซอร์รอบทิศทาง กล้องอินฟราเรดเรดาร์ตรวจจับภัยคุกคามและระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถก่อกวนสัญญาณนำวิถีของอาวุธศัตรู เพิ่มความสามารถในการเอาตัวรอดในสมรภูมิแบบไฮบริด สำหรับราคาของ Leopard สอง เอ แปด เอ็น โอ ในปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะที่ได้รับ โดยนอร์เวย์มีแผนจะจัดหาเข้าประจำการในจำนวน ห้าสิบสี่ คันในเฟสแรกเพื่อทดแทนรถถังรุ่นเก่าที่ใช้งานมานาน ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดของ Leopard สอง เอ แปด เอ็น โอ รถถังรุ่นใหม่จากนอร์เวย์ในปี สองพันยี่สิบห้า หากคุณชอบเนื้อหา